ญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ย
คนไทยค่ะ <laughs>
ฮะ ฮะ
คนเหนือ
เดี๋ยวเราอยู่ไหนแถวไหน
พะเยา
พะเยาใช่ไหม แม่ใจป่ะ
ดอกคำใต้
ดอกคำใต้ดอกคำใต้คนบ้านสวนมาอยู่เยอะ
หน้าหนูเหมือนคนเกาหลีใช่ไหม
เออมันเกาหลี
<laughs> อร่อยนะคะ
เอาเลยถ่ายเลยอยากถ่าย จะไปดูดเงินในแบงก์เขานะ นั่งแสบเลยล่ะเนี่ย นะ หมูปิ้งโคไทย ขายมา10 ปีแล้ว
หมู
11 ปีแล้ว
หมูปิ้งสุโขทัยขายมา 17 ปีแล้วเหรอคะ
เออ เออป้าลำเพยเนี่ยบอกเลยลงเลย เออเอาเลยลูก ผมเคยไปแถวลำปางเลย เอ๊ะ ลุงมีเพื่อนอยู่พะเยาหลายคนไปไต้หวันด้วยกัน อยู่ไต้หวัน
เนาะ รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเนาะ
สุโขทัย วังไป